สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้พูดถึงเรื่อง JBC Chain นิดนึงนะครับผมเป็นการร่วมมือกันกับพี่โดมเจริญยศนะครับผมกับตัว JIB นะครับผม JB นะครับผมซึ่งมีการสรรสร้าง J อ่า JBC Chain ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะได้ให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็มาเปิดวิธีสอนวิธีการเปิดกระเป๋านะครับผมแล้วก็การ add network เข้าไปนะครับผมว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมทุกคนทำกันได้นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยมีกระเป๋า MetaMask เลยนะครับผมก็สามารถที่จะ search หาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับการเปิดกระเป๋า MetaMask นะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนแรกๆนะครับผมสำหรับทุกคนนะครับผมที่คุณจะสามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับผมไม่ยากจนเกินไปนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับผมแล้วลองลองเริ่มทำดูนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเมื่อคุณมีกระเป๋า MetaMask นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตนะฮะใช้ตัวหนึ่งเพื่อเปิดให้คุณดูนะครับผม ปุ๊บเนี่ยมันจะมี MetaMask Chrome ใช่ไหมครับผมเราเข้าไปใน MetaMask Chrome นะครับผม หรือจะเข้าตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมมันจะมีตัวติ๊กถูกเห็นนะครับผมติ๊กถูกเนาะแล้วก็เพิ่มใน Chrome นะครับผมแต่นี่เราเพิ่มในเอ่อ Brave นะครับผมเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผม พอกดเพิ่มเสร็จปุ๊บนะจะดูยอดผู้ใช้นะครับสิบหกล้านนะครับผมนี่คือของจริงนะครับเราอย่าไปเอาของปลอมมาใช้นะครับผมพอมันเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าจอนี้นะฮะกด agree เข้าไปนะครับยืนยัน รับรองยืนยันนะครับผมแล้วก็มีสองอันนะครับผมคือ clear wallet นะครับผมกับ import ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่ใช้ใหม่ก็กดกด clear ขึ้นไปนะครับผมซึ่งเขาจะบอกนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดทั้งหมดนะครับผมว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะครับผม อะไรที่ไม่ควรส่งนะอะไรไม่ควรเก็บนะอะไรไม่ควรใช้นะครับผมแน่นอนนะครับผม เรามาระวังส่วนนี้ให้ดีนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ใส่ password ของเรา password นี้เป็น password ที่เข้ากระเป๋านะครับผมอย่าลืมนะครับผม password นี้เป็น password password หลักของคุณนะครับผม ถ้าคุณลืม password นะครับผมก็เท่ากับว่าคุณได้ลืมกุญแจบ้านเข้าประตูชั้นแรกไปแล้วนะครับผมกด understand กด clear network นะครับผมแน่นอนต่อมานะครับผมอันนี้ก็เป็น recommend นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือเนี่ยเราจะมีส่วนของสิบสองหลักนี้นะกดเราไม่จดใส่เข้าไปใน กระดาษนะครับผมแล้วก็จดใส่ใน อะไรก็ได้ของคุณที่เป็นกระดาษนะครับผมเพื่อที่ให้คุณรู้เนาะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคการเก็บข้อมูลนะครับหลายอย่างหลายอย่างนะแล้วแต่คุณนะที่ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแต่อย่าเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับผมเดี๋ยวหายเนาะ อันนี้ก็จะมีการยืนยันตัวตนยืนยันในตัวเลขนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม แกน สี่ ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ เรียบร้อย confirm แล้วก็เรียบร้อยครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่ข้างบนเรานะครับผมแน่นอนมันจะมีการเปิดนะเพื่อเตือนความอันตรายนะผมซึ่งคุณก็ควรเปิดนะครับผม วิธีการเปิดกดกด enable นะครับผมแล้วก็นะฮะแค่นั้นเองนะครับผมกดเปิดกดเปิดจบแล้วครับ นี่นี่เราคนมันนะครับผมแล้วก็กดเปิดนี่นะครับผมก็จบแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับผมคุณก็จะแบบเอ้ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับผมส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าส่วนต่อมานะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ เพิ่ม JIB Chain เข้าไปนะวิธีการนะครับผมทำยังไงนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับผมกดจุดสามจุดด้านขวามือนะครับกดไปที่ setting นะจากนั้นเสร็จปุ๊บเลือกไปที่ ตัว network นะครับผมแล้วด้านขวามือเนี่ยจะมีการใส่ network ลงไปเนาะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการที่เรากดเข้าไปในนี้นะ นี่นะครับ กระเป๋าเนาะ ขออนุญาต เอ้ยปักหมุดหน่อยเดียวเอ้ย เนี่ยพอเรากดมาปุ๊บนะครับผมหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวกดก่อนอีกก่อนนะ เอาเลื่อนไม่ได้อีกเวยนะผมเลื่อนตัวกูมาได้ตรงนี้ก็ได้ พอกดปุ๊บนะครับผมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะครับผมเรากดจุดสามจุดนะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ตัว setting นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ตัวของ network นะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะกด add network นะครับผมถ้ากด add network เสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งกดไปที่ add network manual นะครับผมนี่อ่ามาแล้วส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับในการ add ตัว JIB นะครับผมเข้าไปนะครับผมวิธีการง่ายๆเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้ให้นะครับผม network name นะ JBC layer หนึ่งนะครับผมตัว new เอ อาร์ พี ซี นะครับผมก็คือ ตัวลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็เลขรหัส Chain ไอ ดี ก็เป็น แปดแปดเก้าเก้า นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บคำย่อก็เป็น JBC นะครับผม แน่นอนนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ ยู อาร์ แอล นะครับผมเสร็จละเนี่ยนะขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมที่เราทำทั้งหมดนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวลอง copy ของผมวางได้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรยากกด save นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะเป็นตัวนี้เนาะ JBC นะครับผมนี่เราได้ JBC มาแล้วแต่เราต้อง import token ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะได้รับของรางวัลนะครับผม สมน้ำหน้าคุณกลับไปนะครับผม ใส่เข้าไปนะกด symbol นะครับผมเอาเดี๋ยวขอโทษขออภัย contact โอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่นะครับผมตัว JIB JIB ลงไปนะครับผมที่มันเป็นชื่อเหรียญเนาะ กด next นะครับผม import เข้าไปนะเราจะได้เหรียญนะครับผม import JIB JIB มานะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมสำหรับตัว MetaMask นะครับผม สำหรับใครสงสัยอะไรนะครับผมสอบถามได้นะครับผมพิมพ์มาสอบถามได้นะครับผมและแน่นอนนะครับผมกิจกรรมนะครับดูในคลิปหน้านะครับผมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับผมที่ทุกคนทำได้นะฮะแล้วก็มีโอกาสลุ้นรับนะครับผมหนึ่งล้าน JIB JIB นะครับผมซึ่งก็ผมคิดว่าก็ สำหรับใครที่ส่งมาก็น่าจะได้กันทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ